เรื่องเล่าสยอง สงครามหลอน จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผีไม่ได้มีอยู่ภายในบ้าน มาทำความรู้จักกับ 5 สมรภูมิของจริง ที่ถูกกล่าวขานกันว่าผีดุและลึกลับมากที่สุดในโลก แต่ขอเตือนไว้ก่อนว่าหากใครขวัญอ่อนอย่าคิดไปเยือนเด็ดขาด อันดับ1 สมรภูมิเขตอาโพย สัญญาณสยองที่ทหารเกาหลีใต้ไม่มีวันลืม ในปี 1972 ช่วงเวลาก่อนการสิ้นสุดสงครามเวียดนาม กองทัพของเกาหลีใต้ได้รับสัญญาณวิทยุ ขอความช่วยเหลือมาจากหน่วยดงคี3ที่ถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่ในเขตอาโพย ฐานที่มั่นสำคัญที่ใช้ในการสู้รบกับเวียดกง ข้อความที่ถูกส่งมานั้นขาดขาดหายหาย และมีเสียงสัญญาณแทรกรบกวนตลอดเวลา แต่จับใจความสำคัญได้ว่าพวกเขาทรมานเหมือนอยู่ในนรก ซึ่งสร้างความพรั่นพรึงให้กับกองทัพเกาหลีใต้เป็นอย่างมาก เพราะว่าหน่วยดงคี3นั้นถูกระบุว่าเสียชีวิต และหายสาบสูญไปในพื้นที่อาโพย เป็นเวลาร่วมกว่า 6 เดือนแล้ว สุดท้ายเมื่อไปถึงพื้นที่อาโพย ก็กลับไม่พบทหารหน่วยดงคี3แต่อย่างใด อันดับ 2 สมรภูมิกาลิโปปลี การสูญหายลึกลับของแซนดริงแฮม พวกเขาถูกรู้จักกันในชื่อของแซนดริงแฮม เนื่องจากทหารทุกคนในหน่วย ล้วนเคยเป็นอดีตพนักงานและลูกจ้าง ในสำนักงานทรัพย์ส่วนพระองค์ ซึ่งการหายตัวไปอย่างลึกลับนี้ เริ่มขึ้นเมื่อทหารกว่า 100 นายในหน่วยนี้ ได้ถูกส่งเข้าสู่การรบเป็นครั้งแรก ณ สมรภูมิกาลิโปลีในปี 1915 และระหว่างที่กำลังปฏิบัติของชายชาติทหารกันเป็นอย่างดีนั้น ทหารทุกคนในกองร้อยก็หายตัวไปอย่างลึกลับ โดยไม่มีแม้กระทั่งร่องรอยหรือหลักฐานบ่งชี้ใดๆ นอกจากคำให้การขอทหารผ่านศึก3นาย ที่อ้างว่าได้เห็นกลุ่มเมฆประหลาดขนาดใหญ่ เคลื่อนตัวลงต่ำไปยังพื้นที่ของการสู้รบ และทันทีที่เหล่าแซนดริงแฮมเดินยกทัพเข้าไปในควัน พวกเขาทั้งหมดก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย จนถึงทุกวันนี้ อันดับ 3 สมรภูมิมอง การปรากฏตัวของเทพมอง ผู้พลิกชะตาสงคราม ในระหว่างการสู้รบแห่งมองเมื่อปี 1914 ความพ่ายแพ้ของกองกำลังอังกฤษ และฝ่ายสัมพันธมิตรได้เปลี่ยนไป เมื่ออยู่ๆทหารเยอรมันก็ขอถอยออกจากสนามรบด้วยเหตุผลที่ไม่แน่ชัด แต่คำพูดปากต่อปากที่แพร่กระจายในหมู่ทหารอย่างรวดเร็วก็คือ การปรากฏตัวของทูตสวรรค์ เทวดาแห่งมอญ ขึ้นมาระหว่างกองกำลังทั้งสองฝ่าย และทำให้ฝ่ายเยอรมันพากันล่าถอยไป จนต่อมาไม่นานนักเหตุการณ์นี้ก็นำมาซึ่งความยากที่จะหาคำอธิบาย หรือหลักฐานที่เป็นรูปธรรมชัดเจน นอกจากแสงปริศนา ลึกลับ ที่ปรากฏขึ้นมาในยามที่ความหวังของเหล่าทหารอังกฤษกำลังริบหรี่ลง แล้วเกิดเป็นกำลังใจในการเผชิญกับความเลวร้ายของสงคราม อันดับ 4 สมรภูมิทหารม้า แรงอาฆาตของพลทหารม้าที่ไม่เคยหยุดรบ เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 1 ยุติลงในปี 1918 เจมส์ เวนเวิร์ธเดย์ อดีตทหารที่ผันตัวมาเป็นนักเขียนชื่อดัง พร้อมกับเพื่อนร่วมงานอีกหนึ่งคน ได้ตัดสินใจเดินทางในภารกิจเก็บเศษซากที่ยังหลงเหลือ โดยเฉพาะสิ่งของเครื่องใช้ทหารในการรบ ณ สมรภูมิทหารม้าที่อีสต์แองเกลีย พวกเขาเดินเข้าไปในป่าซึ่งมีต้นไม้ที่มีกิ่งก้านบิดเบี้ยวไปมา และขณะที่กำลังดึงท่อนไม้ที่ระเกะระกะออกไปให้พ้นทาง พลทหารม้าเยอรมันก็โผล่ออกมาจากต้นไม้ และพุ่งเข้ามาหาทหารฝรั่งเศสที่อยู่อีกฟากหนึ่งของตันไม้ พวกเขาทั้งสองช็อกกับสิ่งที่เจอ เพราะภาพที่เห็นมันคือการเป็นประจักษ์พยานในการรบ ที่มีทั้งการปะทะดาบและยิงปืนใส่กันในระยะประชิด มีคนล้มตายและเลือดจึงหนองเต็มพื้นหญ้า แต่แล้วภาพดังกล่าวที่ปรากฏตรงหน้า ก็ค่อยๆเลือนหายไปราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน อันดับ 5 สมรภูมินานกิง ปริศนาทหารจีน 3,000 นาย สูญหายตลอดกาล ช่วงสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 2 ญี่ปุ่นได้รับชัยชนะครั้งใหญ่คือการเข้ายึดครองทั้งเมืองเซี่ยงไฮ้และเมืองหลวงของจีน อย่างนานกิง ในปี 1937 ซึ่งการต่อสู้ระหว่างสองฝ่ายก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ มีการสูญเสียมากมายไม่เว้นวัน แต่ทว่าในสงครามครั้งนั้น การสูญเสียที่แปลกประหลาดมากที่สุดก็คือ กองพันทหารจีนกว่า 3,000 นาย ที่ได้รับมอบหมายให้ไปคุ้มกัน และเฝ้าระวังยังพื้นที่รอบๆ ของสมรภูมินานกิง ซึ่งมีหลักฐานจากคลื่นวิทยุว่าพวกเขาทั้งหมดได้เดินทางข้ามแม่น้ำแยงซี เพื่อเข้าไปยังเมืองนานกิงเรียบร้อยแล้ว แต่ถัดมาอีกวัน เหล่าทหารทั้งหมดในกองพันนั้น ได้หายตัวไปอย่างไม่มีเหตุผล และไม่มีข้อพิสูจน์ที่แน่ชัดว่า เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา เหลือไว้เพียงอาวุธสู้รบ ที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์และกองไฟที่เพิ่งจะมอดดับลงไม่นาน